อ๋อ ขอโทษครับ
นี่มันเธอตลกนะเนี่ย
ขอโทษครับ
ขอเชิญคุณบิวกิ้นพูดอะไรสักเล็กน้อยครับ
เชิญค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่โป่งก่อนเลย
ทางโน้นครับ
รู้
กูเหนื่อยกับไทย
ครับ ก็ขอโทษที่มาไม่ทันช่วงประกาศรางวัลมาขัดจังหวะนิดนึงนะครับขอบคุณ สมาคมผู้กำกับนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้กำกับทุกคนที่โหวตให้นะครับผมขอบคุณทีมงานหลายบ้านทุกคนขอบคุณ GDS นะครับไม่รบกวนเวลานานนะครับครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้บิวกิ้นค่ะ
ผู้เป็นการลงโทษบิวกิ้นต้องร้องเพลงหินเหล็กไฟสักหนึ่งเพลง
ไปอะไรนะฮะ ขอโทษทีครับ
นางแมว
อะไรนะ
นางแมวร้องได้ปะ
เดี๋ยวนะเขา
นางแมวนะฮะ
นางแมวยุคสว่างกูเพิ่งร้องไปเมื่อกี้ไง
อ๋อ
ให้พี่โป่งตัวจริงดีกว่านะพี่
อยากได้เดี๋ยวต้องร้องสักเพลงไหม